จากเข้าบ่แบ่งแล้ว
พี่มาป้ามาเที่ย
เจ้าได้
พี่แม่พ่อเขาเป็นแม่เจ้าไหมเป็นไง
เขาอยากเห็นลูกฝรั่ง
เจ้าก็มาอยู่น้ำข่อยเป็นเปียง
เดี๋ยวไปไปนั่ง
อยากออกใจไม่อยู่น้ำข่อย
เออไป
นี่แบบเสื้อ
ไป เอา มันเนี่ยงามกว่า
ไงประเด็กแล้วคนไงจะได้ไป ได้ไป
เดี๋ยวบอกไปโลด
แซ่บ
ไม่เห็นแล้ว
บ่เข้มดีเกวะ
แก่แล้วมันหอมอยู่
อ๋อไม่ต้อง
เอาตัวเงี้ยมาไปถือ
แต่ว่าจะเอาไปยังสี่กิน
บอส
ได้
ไปเนาะ
ปลาร้า
แต่แซ่บนะ
ประเด็กพี่น้องประเด็กช่วย
ภาษาบ้านก็ไปเลยเนาะปลาแดก
เจ้าขึ้นเห็นนัวแต่ว่าเกวะ
เนาะวะ
เห็นแซ่บดี
แซ่บ
แล้วไปใหญ่เพิ่นว่าได้กินยังเทียนะ
ข่อยเป็นคนมากินปลาแดก
ตั้งบ่ได้บ้านนั่นอีหลี
ผู้อยู่นี่ก็มักคือกันล่ะ
แต่ก็แป้งน้ำข่อยก็ได้ดอกแม่สาคนละ
อ๋อ
กินป่ะ
บ่จับน้ำเนี่ย
ยังไง
ปลาแดกเลยจ้าแซ่บแซ่บอีหลีเด้อนี่ แกมัน
เอ อ
ไป
คนนี้นั่งสิบานอะไรวะสิบาน
แซ่บอีหลี
เดี๋ยวว่าจะเสียข่อยเบิดปี
ตำรวจ
เอาไว้ตัว
ไอ้แม่นายจะปูก็พอ
ก็พอแล้ว
ต้องข่อย
ไอ้เงินข่อยพ่อข่อยโอนให้เจ้ามื้อแลงเด้อข่อยหาธนาคารบ่เห็น
แล้วว่า
เพราะว่าหยังมื้อวานนี่เขามาเอาค่าเตียงสั่งเขาเตียงเอาเตียงมาส่งข่อยบ่โทรบอกข่อยก่อนแม่ข่อยบอกเอาเตียงมาก่อนยังโทรมาบอกข่อยข่อยยังสิเอาเงินมาไว้ให้ซั่นดอก บัดนี้เอาเตียงมาส่ง
อันอย่างนี้
สี่หน่วยบ่โทรบอกข่อยแหม
เออ
เออ
แต่ว่ามันหาว่ายากดอกแต่ว่าของแสบมันสีมันก็สิหายากนะ
แม่น
อยู่พื้นมันก็สิมีอยู่คือกัน
ปลาแดกเสียเย็น
เอาว่าเงินอันนี้ข่อยสิไปให้จ่ายค่าปลาแดกเพิ่นนี่ซั่นดอกเพิ่นบ่มาแตะบัด
นี่เหรอครับปลาแดกเสียเย็น
มีอยู่แต่มันสิบ่
อันนั้นแซ่บก็ยังหวานเนาะมันมันแข็งแข็งครับ
อันเว้าไปก็สิว่าหัวหัวน้ำจากความ
โอ้บักเด็ก
มันมีไปเหมือนเห็นว่าจะว่าน่ะ จักสิแซ่บบ่แซ่บ
แกแกโลด กูจะแกก็ได้
ไปเขา
แต่ว่าตัวมีคนเดียวจำว่าล่ะ
นี่
นี่บ่ได้
จะไปปิ้งปิ้งยังน้อยเสียใจ
โตมันโตมันแข็งแข็งพอดี
หมู่บ้านเหมือนกันจำ
น้ำมันเอาไปพอดีน้ำมัน
อ๋อแสดงว่ามาวนนี่แต่
ใส่
ไปมวนน้ำนะ
หมอลำเก่า
รู้มารับน้ำเป็นมารับ
นี่ เอ้ยไปน้ำกันมาสั่น
มารับไม่ได้พอดีด้วยเนี่ย
นี่
หาหาน้ำกันมาเด้อ
จะเป็นมารับน้ำรับเป็นข้าววะ
นาฮาน
มาแล้วต้องไป
เออ
ขันมาว่า ขันมาขอนแก่นว่าไปนาฮานเนี่ยมาว่าถึงขอนแก่นนี่เจ้า ไป เอาจะเพ่งเกิดไปมา
กินมาหรอ หวานนี่
เสยเราไปเอาแต่ไหม
เอาอย่างนี้พอกินแล้วหวาน
ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ
เอาไม่ได้
คนนี้ฝรั่งแล้วหูว่าหลังไปลองสิ
นี่ดาวอย่างมา
ถามว่าขอ
บอกผม
ถามว่าขอแฟนไปมวนจากจากเพียงใดบ่นี่เจ้าเจ้าบอกเนี่ย
บ่ข่อยแล้วสิว่าข่อย
เดี๋ยวอยากไปเอายางมา
ไปว่าว่าเป็นแล้ว ไป
ขอยางอันคุณคุณก็มีดิ เอามาสอน
แต่ว่าถ้าจะไปสามใบดูนมันก็เป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยเนี่ยนะ ถ้าเอาไปกินที่สี่แต่จะเอาไปอะไรที่สี่อย่างนี้ แล้วว่ายันกินเชียง
ไปกับไปน้ำกันหล่นตัว
แบบว่า
ไปข้าวเลย
แต่เนาะ
ไปเบิ่งจะเข้า
เออข้าวไปไปนั่งเดินตั้ง
ซ้ำ
คือมาส่ง
หมดที่เมียโลน
ไป น้ำกัน
คือว่าสามสิบ
ไปเลยนะ ไปไปน้ำกัน
ไปอยู่
พอแล้วปะพอแล้ว
ไปน้ำกัน เดี๋ยวแล้วก็แปลถุงใส่ของแป้ง
แต่ว่า